จากวันที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
มอบแด่
คุณครูสุวัจนีวงษ์เจริญ
ครูผู้ให้ตลอดมา
จากผู้บริหารคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านโพนจันทร์อีลอก 29 กันยายน 2566
ขอแสดงความยินดีกับวัยเกษียณนะคะพี่ติ๋ว ขอคุณพระคุ้มครองให้พี่ติ๋วมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และคงความสวยไว้ตลอดไปนะคะ รักนะคะพี่ติ๋ว
ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคย
Retire but still young at heart ถึงแม้ว่าจะเกษียณไปนะคะ แต่หัวใจยังเป็นสาวอยู่ ขอให้คุณครูสุวัจนีค่ะ มีความสุขและสดใสในชีวิตเกษียณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี
ครูสุวัจนีอยู่ไสวะ
เออบ่เห็นเลาโดนแล้วบ่แม่นเลาเกษียณแล้วบ่
แม่นเฮาคิดฮอดเลาแฮงแฮง
แม่นเฮาก็คิดฮอดเลาคือกัน
คิดถึงครูสุวัจนีนะคะ เย้
เคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ
ครูสุวัจนีค่ะ ครูเกษียณแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย
ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝาก
ขอให้ครูสุวัจนีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับ และให้อายุยืนนานด้วยครับขอบคุณครับ
ขอให้คุณครูมีความสุขหลังจากเกษียณ และขอให้ร่ำรวยขึ้นๆครับ ขอบคุณครับ
หนูขอให้ครูสุวัจนีมีความสุขกับวัยเกษียณของคุณครูนะคะ ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไป ขอให้ครู มีอายุยืนยาวนะคะ
พวกเราคิดถึงครูครับ
รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็น
ขอให้ครูสุวัจนีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
พวกหนูรักคุณครูนะคะ อย่าลืมมาเยี่ยมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป
ขอให้คุณครูสุวัจนีมีความสุขมากๆครับ
ขอให้คุณครูสุวัจนีอายุยืนนานมากๆครับ
จริง
อย่าลืมคิดถึงพวกเรานะครับ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย
สูๆยามใดสิฮอดกีฬากลุ่มว่าอยากแข่งแล้ว
แม่นๆ เราอยากเตะฟุตบอล
เออได้ยินข่าวว่าครูสุวัจนีสิเกษียณแล้วเฮาคงคิดฮอดครูสุวัจนีบักคักเลย
แม่นๆ เลาสอนภาษาไทยม่วนม่วน
แม่นๆ เลาสอนภาษาไทยม่วนบักคักเลย
รักครูสุวัจนีนะคะ
เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุข
คุณครูสุวัจนีคะหนูจะจำสิ่งดีๆที่ครูเคยสอนไว้ตลอด หนูคิดถึงครูสุวัจนีนะคะ หนูไม่อยากให้ครูเกษียณเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ครูสุวัจนีคะขอบคุณที่สอนพวกหนู หนูจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
อย่าลืมมาเยี่ยมพวกหนูนะคะ
บ๊ายบาย
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูก
รักและห่วงใยครูสุวัจนีมากๆนะครับ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ค่ะหนูขอให้ครูสุวัจนีมีความสุขมากๆนะคะ ไม่มีเรื่องเครียดในชีวิตค่ะ หนูรักคุณครูนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
หนูก็รักคุณครูนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะขอให้คุณครูสุวัจนีมีความสุขในวัยเกษียณ แล้วก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงในทุกวันนะคะ หนูรักคุณครูนะคะ
ค่ะ ขอให้ครูสุวัจนีมีความสุขและอย่าลืมแวะมาหาพวกหนูบ้างนะคะ บ๊ายบาย
ไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ค่ะก็ขอให้ครูสุวัจนีมีความสุขในวัยเกษียณ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอให้ชีวิตคุณครูมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีความสุขมากๆนะคะ
อย่าลืมคิดถึงพวกหนูด้วยล่ะค่ะ
บ๊ายบาย
ขอให้ครูสุวัจนีมีความสุขความเจริญ อย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะคะ
ขอให้ครูสุวัจนีมีความสุข ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองครูนะคะ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์
ก็ขอให้คุณครูสุวัจนีสมหวังทุกเรื่องนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูสุวัจนีนะคะ ที่มาสอนภาษาไทยให้กับพวกหนูค่ะ
คิดถึงคุณครูสุวัจนีนะคะ บ๊ายบาย
พิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชี
อย่าเล่นตะกร้อไปขอชมพู่ใส่เล่นปะ
ถ้อยคำชื่นชม
นัดได้ข่าวว่าครูสุวัจนีสิเกษียณแล้วคงสิคิดฮอดครูแฮงเนาะ
แม่นๆเขาคงสิคิดฮอดครูบักคักเลย
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ค่ะ ขอให้พี่ติ๋วนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และมีความสุขนะคะ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมโพนนจานีลอกด้วยนะคะ
แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุด
ค่ะสำหรับบิ๊กนะคะ ก็ขออวยพรให้แม่ติ๋วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สวยๆแบบนี้ไปตลอดนะคะ ถ้าเหงาก็กลับมาเล่นด้วยกันที่โรงเรียน มากินข้าวเที่ยงที่โรงเรียนด้วยกันก็ได้นะคะ คิดถึงแม่ติ๋วนะคะ
ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ครูสุวัจนีต้องอำลาจากกันไกล แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
คือรางวัลให้ครู